กำลังใจในการดำเนินการจัดทำคลิปดีๆ ไม่พลาดคลิปดีๆที่นำเสนอ โปรดกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ Data Protection เอ ซี ที หรือ พี ดี พี เอ คืออะไร เช็คด่วนเช็คด่วนกฎหมายใหม่ หนึ่ง ห้ามถ่ายรูปหรือคลิปติดหน้าคนอื่น สอง ห้ามโพสต์หรือไลฟ์ติดหน้าคนอื่น สาม กล้องวงจรปิดนอกบ้านต้องมีป้ายบอก สี่ แชร์ข้อมูลส่วนตัวคนอื่นเช่นที่อยู่ต้องได้รับการอนุญาต เริ่มใช้ หนึ่ง มิถุนายน หกห้า จริงหรือไม่ ชัวร์นะ Personal Data Protection เอ ซี ที หรือ พี ดี พี เอ คือเป็นพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นกฎหมายที่ออกมาคุ้มครองสิทธิ์เกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคล เช่น การควบคุมไม่ให้องค์กรนำข้อมูลไปใช้โดยไม่ได้รับความยินยอม ด้วยความที่ในปัจจุบันมีการล่วงละเมิดสิทธิ์ข้อมูลส่วนบุคคลเพิ่มมากขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น การครอบครองเบอร์โทรศัพท์ โดยการซื้อฐานข้อมูลจะมาจากที่อื่น และโทรไปหาโดยที่ไม่มีการรับรู้จากเจ้าของเบอร์โทรศัพท์นั้นๆ หรือการที่เราได้รับโฆษณาบนโซเชียลมีเดียจากข้อมูลการใช้งานของเรา โดยที่เราไม่รู้ตัว หรือไม่ได้รับความยินยอมให้องค์กรเก็บข้อมูลเป็นต้น ดังนั้นกฎหมาย พี ดี พี เอ ฉบับนี้ จึงเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคโดยข้อกฎหมาย พี ดี พี เอ จะให้ความคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเช่น การศึกษา ฐานะการเงิน ประวัติสุขภาพ ประวัติการทำงาน และข้อมูลส่วนบุคคลประเภทอื่นๆ เช่น ลายพิมพ์นิ้วมือ บันทึกเสียง เลขบัตรประชาชน หรือข้อมูลการใช้งานเว็บไซต์ เพื่อประโยชน์โดยที่เจ้าของข้อมูลไม่ยินยอม โดยครั้งแรก พี ดี พี เอ เคยมีประกาศบังคับใช้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา ได้มีการประกาศเลื่อนบังคับใช้ออกไปอีก หนึ่ง ปี เพราะฉะนั้นจะเริ่มบังคับใช้ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองมีผลบังคับใช้แล้วนะครับ เราลองมาสรุปง่ายๆเลยนะครับ พี ดี พี เอ Personal Data Protection เอ ซี ที มันก็คือข้อบังคับสำหรับองค์กรที่จะเก็บประมวลผล และเผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคล โดยจุดมุ่งหมายที่สำคัญในตัวกฎหมายฉบับนี้ จะเป็นการจัดการแนวทางการเก็บข้อมูลส่วนบุคคล พร้อมทั้งยกระดับความปลอดภัยในการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลเท่านั้นแหละครับ เราลองมาฟังคำถามคำตอบจาก พี ดี เอ พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลดูนะครับว่ามีแนวทางปฏิบัติได้อย่างไรคำถามข้อที่หนึ่งการถ่ายรูปถ่ายคลิปติดภาพคนอื่นโดยเจ้าตัวไม่ยินยอมจะผิด พี ดี เอ หรือไม่คำตอบครับกรณีการถ่ายรูปถ่ายคลิปโดยติดบุคคลอื่นโดยผู้ถ่ายรูปถ่ายคลิปไม่เจตนาและการถ่ายรูปถ่ายคลิปดังกล่าวไม่ได้เกิดไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายกับผู้ถูกถ่ายสามารถทำได้หากเป็นการใช้เพื่อวัตถุประสงค์ส่วนตัวคำถามข้อที่สองถ้านำคลิปหรือรูปถ่ายที่ติดคนอื่นไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียโดยบุคคลอื่นไม่ยินยอมจะผิด พี ดี เอ หรือไม่ฟังคำตอบครับสามารถโพสต์ได้หากใช้เพื่อวัตถุประสงค์ส่วนตัวไม่ได้แสวงหากำไรทางการค้าและไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลคำถามข้อที่สามติดกล้องวงจรปิดแล้วไม่มีป้ายแจ้งเตือนผิด พี ดี เอ หรือไม่ฟังคำตอบครับการติดกล้องวงจรปิดภายในบ้านไม่จำเป็นต้องมีป้ายแจ้งเตือนหากเพื่อป้องกันอาชญากรรมและรักษาความปลอดภัยกับตัวเจ้าของบ้านคำถามข้อที่สี่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลต้องให้ความยินยอมทุกครั้งก่อนนำข้อมูลไปใช้หรือไม่ฟังคำตอบครับไม่จำเป็นต้องขอความยินยอมหากการใช้ข้อมูลดังกล่าว หนึ่ง เป็นการทำตามสัญญา สอง เป็นการใช้ที่กฎหมายให้อำนาจ สาม เป็นการใช้เพื่อรักษาและหรือร่างกายของบุคคล สี่ เป็นการใช้เพื่อการค้นคว้าวิจัยทางสถิติ ห้า เป็นการใช้เพื่อประโยชน์สาธารณะ หก เป็นการใช้เพื่อป้องกันผลประโยชน์หรือสิทธิของตน นี่คือคำถามคำตอบเป็นแนวทางที่จะนำกฎหมาย พี ดี เอ มาบังคับใช้ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับโปรดศึกษาให้ดีข้อมูลนี้เป็นประโยชน์กับตัวท่านเองอย่างมากนะครับนายต้อมของดีนะมีเรื่องอยากเล่าขอบคุณข้อมูลดีๆจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล